อันนี้มันควายแม่แญ่นะทุกคนควายทำแมนลงกินแหน่อยู่ในภายเนาะดำโฮลิปอยู่พป่น้องเลยมามาพี่น้องแกงหอยเขานอนหอย,หอยกาบทักไทยสบายดีพี่น้องเอฟซีเมสซูสุสก้น มือนี้จะมีกษัิภาพาทุกคนมาเลี้ยงงูเลี้ยงควายอีกแล้วพี่น้องเนาะมีได้ไปทางเลือพี่น้องกับมาให้มาหน้าคือเก้านะมือนี้เข้ามาเลี้ยงงูเลี้ยงควายกับเมเท่าสองคนพี่น้องเนาะย่างมาน้พี่น้องนะเฮากับสีย่างไปตามทางเพราะว่าโวงนี้ก็เริมแดดแล้วพี่น้องในเริมมีแดดแล้วเนาะขี่รถกันย่างทางกันย่างแยะอยู่พี่น้องไอ้ย่างมีสบายนะมาชงนารันกับย่างคู่มือพี่น้องเดียวสีเป็นแนวเรื่อนั้นกับไปตามฮับส้มฮับเบิ้งพร้อมเดียวเลยพี่น้องเนาะ และนี่ก็คือเมฆเท่าว่าพี่น้องเนาเข้ากันยั้งมาแต่เซาเลยนะมือน,นี้งาบทาบั้งกระบุงกระตาถือคู่พร้อมพี่น้องเมฆเข้ากันได้ตอนนี้ก็คือยังหดหน้าแล้วเนาะพี่น้องมืนนมอน,นี้แม่นแดดแห้งลายเติบทุกคนฝนแม่นหากกระยาตกองมือพี่น้องเอ๋ยไม่เห็นแดดลายมือเติบนะแดดแล้วทางก็เริ่มไปสบายแลย้วพี่น้องเลยเพิ่งพี่น้องทังไปหน้าเฮ้ามือนี้แม่นเฮ้าเฮ้ามาลีง้อเลื่องควายยู่ยง,ง,ยงา,อยอยางมเมฆเท่าเนาะง้ควายแม่นย้ายมาห่มกันแล้วเดพี่น้องมาลีอยู่บนเดียวเลยนะ มาหอดหน้าแล้วก็มาปั้นข้าวกินข้าวเช้าพี่น้องเนาะเมื่อนี้สองนานท่าแม่นมากินข้าวอยู่หน้านะทุกคนเนาะตอนนี้แม่นมิเขากําลังกินข้าวปุ้นอยู่พี่น้องข้าวปุ้นนี่แม่นเขาซื้อมาอยู่แขมโรงเฮียนพี่น้องเนาเพื่อนขครแนวกินย้งเฮียนแนวก็ซื้อมานะเราไม่มีแนวกินตอนเช้าเพิ่มมื้อนี้ก็เลยซื้อเพิ่มมาเนาะตอนนี้ก็แม่นมาหอดหน้ามิได้พ آ, ี laude, ่น <cic> ้องบัดนี้เขาสิเป่อยงูปลปอยควายเด้ทุกคนเนาะเดียวไปเบิ่งกันเลยนี่พี่น้องควายแมนนี้แม่นเขาผู้เงี้ยงมู่เน จะมีเบิ้งคือแบบว่ามันเป็นตะเจได้ลุแล้วนะพี่น้องนะแต่ว่ายังไม่ทันได้เลยเนาะเบิ้งวาดเนี้ยแบบว่ามีแนวย้อยก้นแล้วพี่น้องมือง่อเนี้ยอาชิป้อยต่อนเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ้งเมื่อเริ่มมันจะได้ลุพี่น้องควายแม่น,นี้นะป้อยไปเรียบ้อยก็บเพิ่นออกไปก็หากินทันทีพี่น้องเนาะเมื่อนี้ยแม่นเฮามาหน้าแต่ชซาเติรพี่น้องแต่ว่าตะเวนขึ้นไหวแห้งนะ6:00มงทางบ้าน,น้ะมีตะเวนขึ้นแล้วนะตอนนี้หากะเจ็ดแปดมงก็ตะเวนขึ้นสูงแล้วทุกคนเลย นี e ่ค ca ือเจ้าควายน้อยของเฮาพี่น้องอันนี้ก็คือกอวายพี่น้องเากำลังเป็นดอกร่ายลายแต่ว่ายังไม่ทันเป็นมะนะเบิ่องมดชมกับเห็ดห้างเชื่อพร้อมทุกคนเลยควายแฮมเม้นพ่อเต๋อป่อยกับเพลียวลุกน้ำเชี่ยวเช่ยวด้วยพี่น้องเบิ่งอากาศฮอนเลยเนาะโคเดดเนาะลอยน้ำเสื่อ ควายของเฮาวเม้นเพิ่นลุงไปหากินแหนย,ยู่ในผายนั่นนะพี่น้องนำมันอยู่ในน้ำก็จะมีแหนเนาะเพิ่นแมบขี้ต้มพี่น้องขี้ต,มเ,ม,ตมเต็มเมนาะเพิ่นออกมาเพิ่นก็สิแล่นลงน้ำเลยนะทั้งนั้นก็แม่นงูเฮาพี่น้องนมีปล่อยนั่นนะภาพบรรยากาศอยู่หน้าพี่น้องมาเลี้ยงงูเลี้ยงควาย ไล่เยทำใมันลงกินแน่อยู่ในภายเนาะดำโหลิบอยู่เปน็นอยแล้วกลับมาปล่อยเป็ดคือเป็ดเป็นอ่อยเป็ดลาดนะ อันนี้ก็คืองูน้อยองเข้าพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่พี่น้องเนาะกินหญ้าอยู่พูดนะตัวนี้ก็อิ่มเติบได้แล้วพี่น้องเพราะงูน้อยไม่น่าไม่ได้พูดไว้เนาะทุกคนเนาะป่อยลามเลยนะพิ่นกะหาก,กินมืดมืดเว้นทางสามีก็แม่นมาหานางเพ้างน้งเฝ้าควายพี่น้องเนาะตอนเทงมาแม่นเก่งหอยกินง่ายพี่น้องนี่ตอนนี้หม้อกำลังพุดเลยนะ พาหม้อฮสเว้าไปแบเอออันจับก็บมิมีพี่น,น้องเอเปิลน้อนเนาะนี่พุทธโป่งขึ้นเลยพี่น้องบปดหน่อเค้งครับกเ็เอาเอากระตุ้นไม้เอาเนาะมามาพี่น้องแกงหอยเขานอนหอยคมบ้านีะมีเอานหอยคมหรือว่าหอยจูบพี่น้องนี้ดัชนาะเป็นน้องนี้เลยนะ กินกับข้าวเหนียวพี่น้องเนาะวันนี้แม่งงมหอยมาได้หลายเติบนะพี่น้องเบิ่งเบิ่งมีให้กินเนาะกำลังฮอนฮอนเลยเนาะกินไปจุจุเนาะหอยช่างเดชหนยใหญ่กระโดดในชาวบ้านนี่กินมดแล้โอ้ยอุ้ยอ่ยนะเอาคักกันอือโอ้ยเจ้าคักกันอย่านี้โอ้โหอย้ยอ่ะเฉยอันอยู่นี่ของจริงคักคักกันอนี้ของจริกคักคักกินเลยมิ่คักคักกันอย่างนี้นี่อันคือมีทำเพื่อจุอย่างนี้ กินข้าวยาดกุกมาจี้หอยต่ไป้องจี้หอยนุ่ย่หอยชลีเนาะนี่โอ้ใหญ่มาก ງູເຮົາແມ່ນກິນຫຍ້າຢູ່ແຄມພາຍນີຊູນມລງຄວມື້ອິ້ມນນ จนแบบขี้น้อยก้นก้นขี้สุดเลยนะม่อนี่กับนา,าศเด,ดนะอันนี้มันควายแม่ใหญ่นะทุกคน เอามาหนะ้าเฝ้าควายไม่ได้เฮ็ดไปเลยค่ะเหล่าไม้พี่น้องนะเหล่าไม้ใบเสียมจ้ามใบเสียมดูสีนน้อนดอกนะพี่น้องนะคืออยากขขยจ้ามอยู่พี่น้องนะเนาาเหล่าไม้ใบท่านะั้นเป็นกได้ข่หรือบอ่ก็ต้องเบิ่งไปก่อนพี่น้องในชะ่วงนี้ค่ะมาเดียง,งูเลียงควายคู่มึงนะได้ลายตื้อแล้วนอกพี่น้องเราจะมีผ้าไว้ผ้าไว้ก็ประมาณนี้ ตอนแรกๆมากเป็ดเทาก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจ้ะน้อยชื่เกิดเป็ดเนาะ mm hmm. เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งควายก้อนควายเขาขึ้นมาเกือเทงแล้วนะนี่พี่น้อยควายเ้าก็เริ่มอิ่มแล้วนะเดี๋ยวจหน้อยก็สชีภูแล้วเนาะ ว่ายน้อยเ้าก็เริ่มใหญ่ด้วนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวห้องมากเกือมูพี่น้องอันนี้เป็นมูน้ำเบานะนังน้อยอยู่นะแนวกือเ้าก็เอาห้ามพี่น้องเลยกินแบบว่ะแซ่บ หมูลาดน้องเพียงเนาะเป็ของเ้าแม่นเอาเคาะเรียบร้อยเพียงเนะาะคัมแล้วเดี๋ยวเ้าวซีไลคควายไปคูก่กนน็น้องเพียงเนาะเบิ้งพี่น้องอีมป่านนี้แล้วก็ยังกินอยู่พี่น้องเนาะ มียาอยู่แจ็คมาเอาไปไว้ที่เลือกไว้เลยตอนนี้เขาก็ผู้ค่ายแล้วเรียบร้อยพี่น้องนี่อันนี้คือแบเมิเท่าพี่น้องเนาะและนี่ก็คือแบอบเน้ย หลังจากที่พูกงูพูกควายแล้วนี่ก็มือพี่น้องนี่ได้หอยพร้อมเดิอพี่น้องเดินนี่ชน,นห้ามไม่หับหน้าที่ห้ามหอยพี่น้องแล้วกัญางเมื่อคือเก้าพี่น้องเนาะกับเม้าเฮานะย่างตั้งแต่นหน้าจนหดอฮือนพี่น้องเอยหอมเนาะ แล้วมื้อแรกมากกับแม่ห้ามามากกินเซียร์วนพี่น้องมื้อนี้แม่พีเพิ่นชวนกินเซียชวนก็เลยมากินเพิ่นเอาเพิ่นก็ทาการเสื้อแจ้วเสื้อน้าใส่ลดดีหฮาก็มี่เคยกินจจกเทือพี่น้องเบิ้งซีซันก็เป็นแต่แทบอยู่ได้น้ําแต่งแห้งนะอันนี้ก็คือลูกซีนแล้วก็หันดอกแล้วก็พักพี่น้องพักบงเนาะแนวกินเฮากับมีเท่านี้แหละพี่น้องไอ้เพิ่นว่าเคืงก็มีครบเนาะแล้วก็อันนี้ก็แม่ซีหมูก็มีแต่มั่นทั้งหมดเนาะ และนี่ก็คือทิมงานเมื่อนนี้พี่น้องเนาะกินน้ำเดียวซี่ห้าคนนะมาเด้อพี่น้องเด้อน้ำฮ้อนแล้วเทาก็ททำการเอาเครองทุกอย่างซื้อลงไปพี่น้องเนาะมีมีพ่เดอรลายพี่น้องเอ้ยมีสามซีเนี่เมีแต่พักบงลูกชิ้นแล้วก็หอนดอกแล้วก็ชิ้นมูเท่านั้นนึงเนาะตีนไกล้กับบะหมี่พี่น้องเอ้เฮ็ดเกมกับบะหมี่เอิแล้วก็มีเช็นล้นพร้อมพี่น้องเอ้สองถุงน้อยเนาะกินมื้อานี้มาเด้อทุกคนเด้ออาหารแรกมื้อานนี้พี่น้องเนาะ นีใจไมู่กูไป่ถือควนไทยก็ไม่เคยเ้่นวันนี้เวมม่สิบพูน